เนสิกขาปทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังเวโสทะเย ดับต่อไปตั้งอกตั้งใจพระสงฆ์ตั้งใจสวดปริตมงคลออกตนญาติโยมตั้งใจฟังอยู่ด้วยความสงบปิดโทรศัพท์เอาไว้ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นะโมอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโม ตัมมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิตานะโมมหาสังฆัสสะปิ วิสุทธาสิรายิติโน นะโมมาตยารัตตัสสะ รัตนัตยสสะสะตุกัง นะโมมาติตัสสะทัสสะวันตุตยสเป นะโมการาปภาเวนะวิกาจันตุปัตตวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมการาสเตเชนะ วิธิมิโหมิเตชวา
เทวนาจะปารานัง
ปฏิตานันจะเสวนาปุ ชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปาติรูปะเดสวะโสจาปุเพจตถาปุญญาตา อันตสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาโหสัจจันจะสิปัญจาวินโยจะสุสิกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานังบุตตานาลสะสังฆโห อานาคุลาจะธัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง อานันจะธรรมจริยาจา ญาตกานันจะสังฆโห อานาวัจจาหิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารัติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโม อาปามาโรจะธัมเมโส เอตัมมังคลมุตตมัง อาระโวจาหิวาโตจาสันตุติจตตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวานังเอตัมมังคลมุตตมัง พันติจาโสวจาสัตตาสัมมานานันจทัสสนังกาเลนะธัมมัสสะกัจจาเอตัมมังคลมุตตมัง อาโภจาพรหมจริยาจาอริยสัจจานัสสนังเนพานาสัจจิกิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมังบุตทัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติ อาโสกังวิรจังเทมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตานิสาหิกัตวานาสัพพธัมมปราชิตา สัพพทาโสติงราชันติตันเตสังมังคลมุตตมังติ
โพชฌังโคสติสังฆาโต
ธัมมานังวิจโยตถาวิริยังเปติปัสสันติโพชังคาจตถาปเร สามานุเปตโพชังคาสเตเตสัมมทัสสินาโมนินาสมนาคาตาภาวิตาบาหุลิกตาสังวตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสาจวัจเจนะโสทิเตโหตุสัพพดา เอกสัมหิสมเยนาโท โมคัลลานันจะกัสสปังเยนาเนนุกิเตทิสวาโพจังเกสเตสยิเตจะตังอภินันทิตวาโลกามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสาจวะเจนะโสทิเตโหตุสัพพดา เอกาดาธรรมราชาปิเฮรัญเยนะปิเมมิโต โยนาเตเรนะตัญเยวาปานาเปตวานาสาตรังสามโมมิตวาจะอาปาทาธัมมาวุฒาสิทานาโส เอเตนะสาจวะเจนะโสทิเตโหตุสัพพดา ปาหินาเตจะอาปาทาตินันนัมปิมเหสินัง อาคาตาติเลสาวาปัตตานุปติธรรมตัง เอเตนะสาจวะเจนะโสทิเตโหตุสัพพทา
ตัญจะสัพพโลกัสเม
มานัสัมภวะเอปฏิมานังโอทังอัตโตจักริยัญจาอาสัมภาทังอเวรังอสัมปตังเอทัจจารังนิสินโนวาสยานโนวายาวาตัสสะวิคตามิโต เอตังสติงอเยตยาพระมเมตังวิหารังอิตามาโห เยติจานุปกัมมาสีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวินยเกตังนาหิจาตุกัปปะสยังอุปเรติเต
อัปปมโนพุทโธ
อาปมาโนธัมโม อาปมาโนสังโฆ อามาลวันตานิสิริสปานิอาหิวิจิกาสตปานิหุนานาภิสารภูมุสิกากาตาเมราคากตาเมปริตาปานิกามันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง
โดนนิมิตังอวมังครัญจา
โยจามนาโกสักุณาสัสสะโต อาปะกะโหตุสุปินากันตังบุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโกสักุณาสัสสะโต ปาปะกะโหตุสุปินากันตัง อามานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโกสกุณาสัสสะโต ปาปะกะโหโยสุปินังอคันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
นากัตตยาขโพตานา
ปาปะกะหานิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัตเว นาคตยาขปุตานังปาปะกะหานิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัตเว นาคันตยาขปุตานังปาปะกะหานิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัตเว
ภวะโตสา
ปมังคาลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคาลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคาลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
หาตั้งใจสวด <coughs> ทำบุญ ตั้งอกตั้งใจทำบุญ ยกมือขึ้นใส่ศีรษะวางมือซ้ายบนตักวางมือขวาทับมือซ้ายรับตาเบาๆเบิ่งลมเข่าลมออกบุญอยู่กับลมเด้อ เบิ่งลมเข่าลมออกเด้อ อืม ละพอเป็นพิธีพอได้เศร้าแห้งก็ดีแล้วถอนสติออกมาฟัง ยกมือใส่หัวคนเด้อ ถอนถอนสติเพื่อเป็นการสัมมาคารวะ คุณของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้เพราะพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ ทำบุญเพิ่นได้เบิ่งลมเข้าลมออกเด้เขาก็เห็นแนวทางของพระพุทธเจ้าตามทางของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้เขาก็บ่ได้ตรัสรู้หรอกฮู้จักหนึ่งนาทีก็ดีกว่าบ่ได้ทำเสียเลยบ่แม่นติ หลวงปู่บอกว่าอะไรทุกเทื่อบอกว่าทำบุญทุกมื้อพากันได้ทำบ่ล่ะมื้อละหนึ่งนาทีเด้ เป็นนิสัยอุปนิสัยเป็นวาสนาเป็นบารมีแล้วเวลาเขาเสียชีวิตก็เกิด ทำบุญเข้าบุญเบิ้งบุญเบิ้งสวรรค์ ทำบุญก็คือเห็นใจเห็นความสงบเห็นความสุขก็เห็นสวรรค์สวรรค์ในอกนรกในใจ ก็ได้เหาะหาเด้หาอยู่ในใจนี่เด้บาปบุญอยู่ในใจนี่เด้ บุญมันจะเมื่อกี้นี่ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนั่นฟังคำของพระเจ้าดู สงบมาตั้งกี่หนึ่งนาที ขันว่าสงบก็วุ่นวายไปวัดทำบุญหรือไปวัดวุ่นวายที่ว่างสั้นนะ พระกันมาพระกันกราบงามๆบูชาพระพุทธเจ้าคือการกราบงามๆมันบูชามันเอาดอกไม้เศร้าก็ห้าเรื่องดอกไม้ หรือว่าปีก็ได้แม้แต่พวงมาลัยดอกโอ้ย มันจะเฮ็ดทำบุญกฐินเพื่อที่ซอยคนสร้าง มหาเจดีย์มวลแห้ง ว่าท่านว่า คือเอาจังสั้นว่าสร้างหรือพระพระไปขายของว่าสร้างสิ นั่นแหละเมาตะทั่วบอกว่ามันจะสร้างคำท่านั่นแหละพวกบอกว่าจากว่า ค่าดอกไม้ค่าธูปค่าเทียนค่า ผ่าข้องค่าผ่าไตค่าผ่าอย่างแน่ว่าน่ะ นั่นแหละเมาตะพวกบอกว่ามันสร้างคำท่าเที่ยวตั้งเวิงทั้งหลายมันจะคำเมาแก่เก็บตายเกิดแล้วแก่เก็บตายเพราะว่าโควิดมาบ่ให้ แก่บ่ให้เจ็บบ่ให้ตาย บ่ให้ป่วยบ่ให้ป่วย สิห้ามได้จังไหนไปเบิ่งโรงพยาบาลแม่เต็มมึงตึงทุกคน ก็เป็นโรคนึงก็เป็นโรคนึงคือเก่าได้แต่ว่าใจป่วยเป็นบ่แต่คือบ่ว่ากันเบิ่ง เอายาทางรักษาใจลมหายใจก็ออกป่วยใจก็ป่วยคือกันใจป่วยเพราะหยังเพราะว่าร่ำรวย เพราะว่าสวยงาม นั่นมะเร็งเกาะกินจิตใจอยู่เนี่ยสิยารักษามะเร็งก็ล้มโตล้มออก นี่คือกันเนี่ยเฮ็ดบุญกฐินเฮ็ดบุญกฐินพระกันเฮ็ดว่าหมู่ด้าน บุญกฐินมีสองอย่างโลกาธิปไตยธรรมาธิปไตย โลกาธิปไตยเฉพาะค่านิยมของโลก นะเอาไปตั้งกองบุญไว้บ้านจ้างหมอลำไว้จ้าง ภาพยนตร์ไว้ จ้างหมอลำซิ่งไว้จ้างอย่างแน่บางงานมันเด็กน้อยไล่ฆ่ากันตีกัน โดยเฉพาะเฮ็ดในวัดเฮี้ยงห่ามหลายตรงนู้นเฮ็ดทั้งกฎหมายเฮ็ดทั้งศีลธรรมกับตัว นะโลกาธิปไตยมหรสพปลุกวันแนวนั้นแนวนี้วุ่นวี่วุ่นวายหาฆ่ากันตีกัน ธรรมะธิปไตยเอาธรรมที่ไหนเห็นที่ไหนธรรมมานั่งสมาธิภาวนา งานกองบุญ วัดว่าอารามจะหาแนวมั่วมั่วเปิดเพิ่นไปเลี้ยวไปย่านจิตใจของคนมันมั่วมั่วเปิดเพิ่นพอแห้งแล้วก็ยังสิเอาแนวมาเปิดเพิ่นน้ำวัดน้ำว่าวัดสถานที่สงบสงัด ซอยกันรักษาตัวมุติให้มาพระรักษาทีละวัดละองค์สององค์กัน พุทธบริษัทสี่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนา ไปบ่รอดแต่มีแต่พระรักษาโยมบ่รักษา ก็มารักษาที่ที่นี่ของพระพุทธเจ้ามานั่งดูลมหายใจเข้าออกของโลก นะ พวกกินเหล้ากินยาฆ่ากันตีกันจะจะมาหนุ่มน้ำวัดน้ำว่าไปหาฆ่ากันตีกันอยู่น้ำบ้าน หลวงพ่อก็ว่าที่คือกินจากเล่นจากหัวจากเพชรตั้งไหนนั่งนอนขาขึ้นฟ้าก็ได้ น้ำโลก วัดทำกระตือนะวัดกายและกาวัดวาจา นะเห็นว่าเราสมันตาแล้วยังว่าได้ วิปติก็พอกันได้ครับ นี่ตั้งพิธีกรว่าพิธีกรว่าพวกเยี่ยมจิงเขาตั้งพิธีกรกินบ่ล่ะ นะก็เกี่ยวแก่ถึงใจคือเก่าที่ได้ว่ากล่าวคำวาจาสุภาษิตาตยาวาจาไปวัดไปเก่าคำเป็นสุภาษิต ยังว่าบ่ได้ ก็บ่เคยว่ามันพระบ่มีผู้มาจำศีลบ่มีผู้มาท่อง ซ้อมกันฝึกกันตัวหน้าที่อุบาสกอุบาสิกาสวดมนต์ไหว้พระอาราธนาศีลอาราธนาธรรมอาราธนาพระปริตชุมนุมเทวดาสองสามข้อตัวนี้อันนี้ชาวไทยชาวพุทธชาวไทยชาวพุทธว่าได้พวกนี้ที่ว่าตั้งไหน กี่ตัวเจ้าของ กี่ตัวมุกพวกอีกมุกพวกอีก ตั้งใจเสียสละปีหนึ่งมีเทียเดียวซ้ำมานั่งดูมาขึ้นสัตว์เศร้าอยู่นี่ นั่งเบิ่งลมหายใจก็ออกเอา เบิ่งไปจากเบิ่งติดตั้งสัจจะเด้เมื่อนี้วันทำบุญใหญ่กฐินยามใหญ่เด้อว่าซั่น นะในถือโอกาสทำบุญตัวเว้นว่า เอาสิ่งเอาของก็ต้องขนมมาถวายพระว่าทำบุญเนี่ย มันนั่งปฏิบัติธรรมดูใจดูลมเข้าลมออกนั่งง่ายกว่านั้น เมตธรรม เหตุตามศีลตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโอ้สบาย วัดว่าอารามก็สบายออกตนญาติโยมญาติพี่น้องชาวบ้านชาวเมืองก็สบาย ท่านรู้จักว่าวัดหน้าที่ของวัด พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในธงชัยว่าจังไร พิธีกรรมทางศาสนาก็ช่วยกันรักษาที่ สร้างขึ้นมาตั้งขึ้นมาอย่างก็ได้แต่สำนักพุทธ สำนักวัฒนธรรมสองกระทรวงเพิ่มเข้ามาอีกคนในสำนักแต่ละสำนักมีแต่คนคิดรู้ทั่วประเทศ ทุกหมู่บ้านก็มีแล้ว ส่งมาแล้วคุณเป็นเงินเท่าไหร่มาส่งมาซอยกันเหตุว่าพิธีกรรมทางศาสนาหรือซอยกันมาทำได้ บุญกฐินแห่กองเงา ฟ้อนแอะฟ้อนแอมเขาวัดเขาว่า อันบ่กินเหล้ามันจะฟ้อนได้บ่ล่ะมันแอวบ่อ่อน นั่น มันก็ต้องถือขวดเหล้าตัวบางแห่งฟ้อนไปนั่งมือหนึ่งถือขวดเหล้า ไม่ออกผู้ใดพอออกผู้ใดผู้นี้เกี่ยวกันเลิกงานเราก็ทะเลาะกันตัวเพราะความหึงหวงเจ้าไปเกี่ยวของฟ้อนฟ้อนเกี่ยวผู้นั้นผู้นี้นั่นฮะ นั่นที่วัฒนธรรมก็รักษาไว้ดิเงียบสงบสงัดเข้ามาในวัด ทำความสงบนั่นช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาเจริญกันพระท่านมิตรซอยกันมาทำนาย ทำลายสำนัก <coughs> พุทธหรือกันเนี่ยว่ารักษาไว้หน้าที่ของชาวพุทธควรจะเห็นสำเนียกจุดนี้ในตัวมันตั้งมากินเงินของประชาชนอาชีพพี่น้องที่เสียบอก ค่านั่นค่านี่ ไปจากประชาชนไปพวกนี้สิ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำเอาแบบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้พระธรรมะให้พระทุกปี เอาหนักแน่นี่ปีนี้ เพราะว่าวัดหลวงพ่อมาเปิดที่นี่ด้วยกันเลยมาพ่ายบาทอ้อมบัน น้อยน้องเข้มที่นี่ตัวตะกอน นะมือล้มที่นี่เท่านึงได้จึงได้มีได้ ก็เนี่ยว่าเอาทั้งหน้าล้มเอาทั้งหลังล้ม หัวว่าถือปืนมันแม่นเด้วัดหัวดงตะกี้ วัดตาดูดูเท่าเราก็ฝนตกหน้าฝนยังสี่แล้ว ยุคปีนั้นจำพรรษากับหลวงปู่ศิลาม่องซื้อม่องเถอะ เพื่อนนั้น เริ่มวัน พระปีไปวันนั้นน้องไต้ก็เป็นเน่น หน่อยมาอยู่น้ำเปลี่ยน เน่นเน่นเริ่มเน่นเริ่มเลย โอ้ยเมื่อลงตั้มลงหงายหลัง นะมีทีเดียวผ้าบาทลง เรื่องนาบุญกุศลเราตนยันโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละมาร่วมกันเป็นบุญกฐินสร้างบุญกฐินขึ้นมาในวัดน้อยหนองเข้มเป็นบุญกุศลตลอดตั้งแต่อาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเป็นสักขีพยาน ตรงนี้ก็เป็นบุญกุศลคือการการทำผิดพลาดคุณงามความดีเป็นบุญกุศลบุญกุศลพวกเขาได้เฮ็ดมาแล้วบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงมาร่วมกันจงคุ้มครองคุ้มครองรักษาตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยการงานการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอะไรก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมตามความปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเถิด เงินทอดวัดไหนก่อน
แต่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เว้า
โอ้ เออ กันสิ เอาตามที่มติไว้แต่เก่าก็ว่าวัดหัวดงก่อน เป็นไปบ้านขันเขาเพราะว่าทั้งคุณก็มีหลายวัดต่อไปอีกมาดอกไม้เฮียงหลายวัด แต่ตั้งคุณปล่อยตั้งคุณแล้ว แต่ว่าหลวงพ่อก็จะไปพักคุณก็จะเฝ้ากลับมา มันเศร้า วัดวัดขันเขา เอาตามมตินี้เด้อเกิดเศร้า หลวงพ่อก็จะมาสันอยู่พี่มาทอดพี่ ทอดวันไหนก่อนมาสันอยู่หันละ ก็ประมาณ หกเครื่อง ให้มาพร้อมกัน นั่นแถวใส่บาตรแล้ว ก็หกโกงก็จะหันหันนี่นี่แน่กัน กดสันตะก้อนจังทอด ก็ กดสันข้าวเดียวหรอกมาโดนมานั่นเอาเอาตามนี้ที่แล้วผมมีอย่างกับความกันเลยแล้ว อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ อะ ระหะโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อืม อืมอืม อืม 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 อืม
ขาว